Sound of Rajadamnern ปีกลอง
เดี๋ยวเราจะ
Orchestra.
ไปในส่วนของปีกองครับ ไปดูความตะการตานะครับ นี่ครับโอ้โหภาพมุมสูงมุมไกลครับสวยงามจริงๆครับ ยุคนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นยุคของวัฒนธรรมไทยโดยแท้จริงนะฮะ ปีกองก็อย่างที่เรียนเลยครับว่านี่คือจังหวะชีวิตครับ มวยไทยเนี่ยต้องมีปีกองครับนี่ครับ โอ้โหนี่สร้างความคึกคักนะ แฟนๆที่เข้ามาดูอยู่ในสนามนี่ยิ่งอินกันใหญ่เลยนะพี่แชมป์นะ
ใช่ครับ และถ้าได้เห็นบรรยากาศรอบๆเวทีนี่โอ้โหนี่ครับมุมนี้นี่คือชัดเจนเลยครับนี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมครับใครที่เคยมาเมื่อสัปดาห์ก่อนครับไม่ต้องย้อนไปไกลครับแค่สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้นี่มันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ครับ เราให้ ต้องบอกว่าความสำคัญใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับมวยไทยอย่างแท้จริงเลยครับ
นี่ฮะเรียกได้ว่าปีกองเนี่ยบางคน บอกว่าโอ้โหมวยเนี่ยต้องต่อยกันเลยไม่ต้องมีก็ได้ครับแต่ไม่ใช่ที่นี่ครับ เพราะที่นี่เรายังคงเก็บความเป็นดั้งเดิมครับมวยไทยเนี่ยเกิดขึ้นมา80 ปีที่แล้วอย่างไรครับ วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพิ่มเติมให้มันน่าสนใจมากขึ้นเหรอครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ครับ เชื่อว่าพี่ๆวงปี่พาทย์นี่ก็ นี่ครับคงจะภูมิใจครับ
เสียงปรบมือลั่นเวทีเลยครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติก็ชอบมากๆเลยครับ
ไป
Traditions that survived through the centuries, legendary fighters that rose to be crowned champions. Every round, every bout, every move you will see today is the heritage of Thailand. Because this is Muay Thai. This is Rajadamnern.